อาการของผมครั้งแรกปัญหาของผมครั้งแรกนะครับ ผมเนี่ย กลางคืนผมฉี่บ่อย ฉี่บ่อยแล้วฉี่ไม่สุด ฉี่ก็ ไม่หมดนะครับไม่หมดแต่ก็ยืนฉี่นี่นานมากไม่ต่ำกว่า3นาทีหรือ5นาที จนภรรยาว่าทำไมคุณเข้าห้องน้ำนานจัง คือ ฉี่กระปิดกระปอยครับแล้วก็นอนกำลังจะหลับอีกนิดนึงก็มาฉี่อีกแล้ว นอนกำลังจะหลับอีกมาฉี่อีกแล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นปีครับ ส่วนอาการนกเขาไม่ขันเนี่ย ก็นานของอาการเริ่มแรกของการที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตอะไรเงี้ยผมก็ โอ้มันใช่แน่เลยมันเราแน่เลยที่เป็นอย่างนี้ พอคุณหมอบรรยายจบเสร็จปุ๊บ ผมจับโทรศัพท์มา สั่งคุณหมอทันทีเลยครับผมแกะทาน VS ของคุณหมอนะครับควบคู่กับ BS เนี่ยครับ ฉี่ปกติไม่ปวดแล้วก็ในกระเพาะ ฉี่ผมเนี่ยโล่งพอฉี่สุดปุ๊บมันรู้สึกว่าโล่งมาก ไม่มีอาการที่หงุดหงิดไม่มีอาการที่อ่อนเพลียแต่